คอน อีคอนมาเลย
สไลด์มาหาพ่อของไอ้เหี้ย
เออบอกมาแล้ว
เล็กตัว เอาหมอล่วงไอ้สัตว์เอ้ยหมอไอ้เหี้ยมันมึงล้มเนอะ เฮ้ยมีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบ เฮ้ยไอ้สัตว์มันมาชุบตรงนี้เหรอ
ฮะ
แม่ไอ้เหี้ยแม่งมาชุบตรงเราเลยเว้ย
ว่าไง ก็ดี
สองตัวไอ้สัตว์ เอ้าโดนล้อมพวกมึง
เฮ้ยเฮียผมไม่ร่วงนี่เหรอวะ
ตีนจริงด้วย อุ้ยล่วงเลย แน่หยอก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 ไอ้สัตว์กูหยอกไอ้สัตว์ กำลังจุ๊จุ๊เลย ไม่น่าไปเล่นเยอะเลย ไปบอกเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแมม
เราบอกได้บอกเลย
เจ็บเจ็บแล้วเออเจ็บแล้ว
หลัง พอแตก
รูดหมดเลยสัตว์
ไอ้เฮียกูแอสซิสอย่างเดียวเลยว่าไอ้เฮีย ไอ้ข้างล่างไอ้ข้างบนโคตรเฮียเลย
อยู่ตรงนั้นน่ะ เล่นตรงนี้ได้นะเล่นตรงนี้ได้นะ แม่งดึงเพื่อนเลยเลย โอ้ยเจอเขาหวยเป็นหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ยกูก็โดน
คือเหี้ยอะไรวะยิงมันไม่โดนไอ้เหี้ย กูไม่เล็งหัวอะไรสัตว์ยิงตัวนั่นแหละ ไอ้เหี้ย
เฮียโลบ้า เฮียมันได้เปรียบเราไอ้สัตว์โลบ้า
ให้สัตว์
มึงปาป๊อปแป๊กกดมันก็ได้นะ
ไอ้เหี้ย กูไม่เล็งหัวแล้ว
กูไปสำรวจกันว่าเล่นตรงไหนได้บ้าง
เหี้ยเล็งหัวยิงไม่โดน
ไอ้สัตว์แมม ลงตัว
ยิงตั้งแต่แอซิดไปกู
ลงล่างลงล่าง ตายหมด
ใส่สัตว์
นั่งนิ่งๆเลย
ไอ้เหี้ยใครก็เรียกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครเรียกวะ ประเด็นเลยนะไอ้สัตว์
หลายๆเปิดแล้วด้วย
ปล่อยมันปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนมึงโดดลงมามึงเจอเซอร์ไพรส์แน่ไอ้เหี้ย นั่งนิ่งๆเลยสัตว์ ให้แม่งยิงกันไปสัตว์เหี้ยเรานิ่งๆเลย เหี้ยเพื่อนไอ้สัตว์มึงต้องโยนไอ้เหี้ย
โดนโดน
โอ้ยเหี้ยล้อไฟไอ้สัตว์
โอ้
เหี้ย
ย
เหี้ยเพื่อนกูแม่งทรมานชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
ล้อมากเลยเหี้ย เอามึงวิ่งออกมาดิเหี้ยออกไง
อุ้ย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 
หัวละ 112หัวละ
แม่งอยู่บนหัวเรามันอยู่บนหัวเรา
เอาเลือดตายละ ไอ้เหี้ยกูได้แต่ assist สัตว์ โอ้โหสัตว์
แชมป์เหี้ย ไอ้สัส
แม่งที่กระจาย เหมือนกูยิงเปิดเกาะให้พวกมึง
เอ้ย
โอ้ยที่นั่นสไลด์มากูยิงควิกเข้าหัวเลยกูถอด scope ทิ้งก็ด้วย
ไอ้เหี้ยได้ลายตัวเดียวมันโคตรสวยอะ
อีสัตว์ลายลายลาดกูทั้งนั้นอีเหี้ย
เออเหมือนมันก็ยิงได้เยอะกันอยู่